นี่คอยสีล่ำ
เอาเป็นหยังอีกบาทนี่
สีล่ำมันเดึกแล้วสีล่ำหอดเวลาล่ำแล้ว
ช่วงนี้มันเป็นช่วงตลกเจ้าสิขึ้นมาล่ำได้จังได
เอ้าก็ยังว่าสีล่ำตลกจังได้ตลกยังบ่ไปแต่ยักหัวจักเม็ด นี่สีล่ำคอยสีล่ำแบบโบราณนิทานให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฟังเนี่ย
เจ้าสิเล่นเรื่องไหน
กูรู้นั่งอัว
แล้วคอยสิเป็นตัวไหนบาทนี่
เออเออเจ้าไปเป็นคนเบิ่งไปไปเป็นกำลังใจให้แน่
โอ้ยจะจะลินกับบ๊อบบอกกูจะครับ กูมานายซุ่มนี่ให้นอกบาทนี่
มองเห็นสายลมคอนตอนนี้ถึงฤดูกาลอากาศร้อนลมเป่าสมสะเหลาแม่น้องเยาพะนางเยี่ยมอวยนาพะเนยายลวงดัน สายผู้กันเจียนก้อนไม่คิวกองท้องสิงสายสปริงมาเขียนขาดทิ้งกะเลยได้ แค่สบายมาของท้องปากกามน้ำขังเสด็จจากเมียงวังปานวัดโทษชาติสังยามใหญ่ เขื่อนสนาม พี่น้องเอ้ย อาจารย์เองก็คือแม่จันทา อาจารย์ขอบคุณหลายๆค่ะ อันมีลูกสาวก็คือนางอัว อันเล่าเรื่องความงามของนางอัวลูกสาวของฉันนั่นเด้อ ผู้ใด เห็นกับมัก ใช่ได้เห็นเป็นต้องหลงไหลแต่คนที่ฉันหมายตาไปนั่นนะมีคุณล่างคนเดียวทอนั่น นางอ้วนนั่นได้ยินข่าวว่าไปมักกับขูลูอุ้ย <laughs> ฉันไม่มักดอกเพราะว่าสั่งหลายสั่งแม่มันขี่ทีขนาดฉันนี่ม่านทองอ่างลางไปขอกินบักสมเกียงมันหน่วยเดียวมันกะบอให้ โอ้ยจังแม่นขี่ทีโพดขี่ทีโพเฮ็ดจังได้จังเลี้ยงกันใหญ่ สงสัยสิจี้เขาจี้สู้กันกินติบุหอดว่าท่าใครสัม <laughs> มือนี่ก็เป็นมือพัดมือนัดที่เท่าคุณล่างสิยกขบวนขันหมากมาสู่ขอนางอัว แต่ลูกสาวของฉันยังว่าท่านได้รู้เรื่องอยู่อัวเอ้ยอัว
อุ้ยอยากพ่อ
ออกมาหาแม่ดูดูลูก
ต้องผู้งามหุ่นต้องดี อยากเห็น
ว่านั่งตอมใจช้ำ ทนเหงากะฉันสูกลูกบ่ต้องแต่คือไข่บ่ใส่ยา
ฟังเสียงเอาโลด
เสียงดี
พาอยากเป็นปวงบ้าน ไม่หายดาโสนอนตาย
กูจังดี
บ่ต่อมาทงวิญญาณฉันดอก ใจนั่งหมายขู่รู้ผู้หวังประสมซ้อน
โอ้ยพอนางอัวออกมา นางอัวออกมาคือจุดกระโพกอะ
ว่าว่าไป ว่าว่าไป
อันไปคอยออกมาคือบ่จุดแน่
แม่จูดไล่สิบดอกซาดอกอ้วกกะบ่ไป ตอนนี้นอนในห้องในยินเสียงแม่เรียกล้วนเปิดประตูป้องกว้างกว้างขั้นเปิดแคบออกมาลม
เอาเดี๋ยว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  อ่ะมันเป็นผู้ใดขึ้นมาอีกบาทนี่
อ้วค่ะ
นางเอก
ผู้ใดก่อ
นั่งอ้วค่ะ อ้ว
นาง เออ เออ
นิสัยเสือ
จะได้จะกาลำถ้าเปิดแคบออกบ่ลมสมมตินี่มึงตายแน่
เขา นี่แหละครับสวยธรรมชาติ แม่โอ้ย
อุ้ยนางอัวเสียงคือเป็นจังสั้น
นี่ ว่าเป็นหวัด
โอ้ถือฝน
แม่จ่าเอิญว่ามามีนี่แม่ไม่เลี้ยงเท่าไหร่โปรดจงไขว่ากี่ตอนนั่งให้พ่อโฮเด้อเด้อ
คือจังสี่ดอกอัวเอ้ยเมื่อนี่ขบวนขันหมากท้าวขุนล่างเศรษฐีแห่งเมืองกายเพิ่นสิมาสู่ขอ เออเพิ่นสิมาสู่ขอลูกของแม่แม่จังอยากให้นางอ้วนเนี่ยยิ้มหวานหวานแต่งตัวสวยๆไปต้อนรับขบวนเพิ่นสันดก
ต้อนรับขบวนพระจังใดอ้วบอกแม่หลายเทศแล้วว่าอ้วมาขุรู้อ้วมาได้มาขุล่าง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 ได้เลยล่ะ
เอากันยังว่าแม่เสียให้คุณล่างแม่บ่ให้มักขู่ลูก บอกว่าฟัง
แม่ อย่ามาขืนเสียงที่อ้วดูอ้วตบเด้
อีอัวอีอัว อีผากกีมึง มึงสิไปตบแล้วอันนั้นแม่ได้หัน
อ๋อ
เป็นง่วพวกใดหลุด
อ้วลืม บัวประท่านบานแย้มเสียมใจขันกี กี่พอท่านได้สอนที่ไข่หน่วยไล่กุญแจไผ่ถึงและเห็นสิ่งของอยู่ในหัน ผลมาท่านมาท่านสมสั่งที่จำไม่คู่ลน แม่นางเอ๋ยดอกประท่านล้นกลหอนสมบอนเป็น เปรียบดังเส้น
ว่ามันลงก่อนลำค่ะค่ะ
เอิ้นผู้ใดดอก แม่นเอิ้นข่อยบ่ เอิ้นข่อยอีหลีเจ้าถอยไป
จะไปหลอกเพิ่นลูกเอ้ย
ถ้าจีหายคือบ่หายขอโตลงไปตีเดียวนี้
เพิ่นสิไล่ให้ เออขั้นสิให้ก็ให้โลดเถาะ
ขอบคุณค่ะ เปรียบดังเต้
โอ้ย เวทมึงดังเส้นลังเส้นหลายเทื่อเดี๋ยวมึงก็บ่ใหญ่ก่อนจักเทื่อเดี๋ยวนี้
มันยากนะแม่ชีนาคอ่อนอัวอัวได้ใหญ่บ่ได้
ว่ามันลืมก่อนล่ำ
เปรียบดังเทน ว่าจากไหนให้แม่
โอ้หลงก่อนล่ำติ
เปรียบดังเทนจริงไปมาดวงจิตเพลงเท่งตัวเองเป็นตานายปากบาเวียเขาหลายบ่จะเห็นบ่จะพอแต่ใจนั่นห่วงบ่หาย แผนกันเขาโหดไล่ว่าเขาหลอกว่าเขาลวงแท้ใจห่วงเห็นเขาคิดมาเท่าได้นอนกลุ่ม
ดวงใจเอ๋ยจะไปไหนเลยคิดถึงเขาจังเมื่อบทความว่ามึงจะบ้าจี
ยัง
ปอบทั้งสิ้นมึงเอ๋ย วังหันนี่มันเป็นการเกินเพ่งปากโกรธใจคิดถึงจะไหนมึงจังเอามาใหญ่ก่อนบาทนี่
ว่าก็ลืมก่อนแล้วก็ลองไปมันตอนเนียงเวลา แม่อัวเบาดอกคุรู้อุล่างอัวเบา
เอากันยังว้าวเขาสิยกขบวนขันหมากมาแล้ว
บ้า
ในตอนนี้ขุนล่างเท้าก็เดินทางมาหอดพี่น้องเอ๋ย
แต่งตัวสวยๆยิ้มหวานๆต้อนรับเขาลูก
คิดหอดอัวจนนอนหลีอยู่บ่เป็นสันแหล
มาแล้วมาแล้ว กิริยามารยาทเรียบร้อยเสียเหลือเกินอุ้ยรูปกะลอ
เดี๋ยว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  แม่นไผ่นี่
คุณล่าง
คุณล่าง
จ้า
อุ้ยปาดหัวใจสังเกตมาคือแท้
ขึ้น
คือไข่มดแดงตี
บุยมาคือขาคือแน่แท้บักหลาเอ้ยมาคือโพดคือโพดแท้ โอ้ย
เชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมาร่วมกันปิดทองฝังลูกนิมิตนะโยมนะ
ว้าย บ่แม่ลูกนิมิต
ไม่หยังสั่น
เขาเอิ้นคนหัวเสียก
รูปกะลอนั่งอัวกะสวย คนหาเอียงมาผู้หายคือกันแท้ <laughs> คุณล่างเอ้ย นั่นน่ะน้องไปเว้าน้องให้ได้เด้อล่ะแม่สิเอาใจซอย เว้ามวนๆเด้อ
อ้วนางเอ๋ย
โอ้ยกูยังฝันอ่อนในร่างแก
ข้ามึงเอ้ยกูตื่นเหมือน โอ้ย
พี่ขุนล้างฝันพ่อน้องจนผมโลนเป็นจุกจุก
เอ้ยบ่มาลุนย้อนแพ้ยาสุดบ่เนาะ
คนเอียงสร้างมางามว่าแม่นกินนาลีน้อย
กินแล้ว
เอ้ยจะเป็นบ่มีตา
แขนสวยตัวสวยแอวกิ้ว
คือดวงนี่
คิ้วขาดโค้งงามหล่นกลัวขน บัดนางหยับยางยายว่าแม่นรถติดตุ่ม
มันว่าจังใดดอก
เดินนวยนายว่าแม่นรถหนักอ่อย
หนักกว่าเก่าอีก
มาถือคาดกูแค่บัดนี้
อ้วนางเอ๋ย
ตายตี
พี่ขุนล้างอยากยับสวนมอนมาสอนสวนหมี
แต่มาแม่ไม่อย่างคุยขั้นเสียหยา
อยากยับสวนหมากมีมาสอนหมากทุเรียนแท่แล้ว
แต่แต่บักมี่กูก็เหม็นอยู่ มันสิมาห้อมบักทุเรียนใส่กูอีกอยู่
กินแม่มันจังใด
ผู้ชายอะไรละหัวเสียกหัวเสียก อ๋อคนอะไร ดูไปดูมา หัวมันเสียก คนหัวเสียก
คำแรกกับหัวเสียกสองคำกับหัวเสียก ว่าคือป่าจากของงามข้างนอกเฮ็ดอ้วลวกผักลวกอยู่โลด
ก็เขาซื้ออีอ้ว
ฉันบังเงินนะคะฉันไปหาลุงพ้นผุ่นฉันสิไปเล่นเอ็มวีเตาง้อยผุ่นเชื่อ
ไปอีปอบ เขาขามึงดองไว้ผู้เหล็กไฟหนนะ
เออ ไป ไปโหลดเด้อไปกับลุงพลโหลดเล่าแห่งดังมึงจะไปลองเพลงกับลุงพลเด้อร้องกับบ่ถือขี้
ว่า ขุนล่างแตกสาว
ตายรถเอาไม่ผัวเจ้ารถแม่
<laughs> เอาจังสีอ้วเอ้ยต่อไปนี่แม่สิบ่ขัดขวางความรักของลูกแล้วสิมักไผแม่ก็บ่ว่าหรือสิมาขู่ลูกแม่ก็บ่ห้ามแม่ย่านลูกบ่ได้ผัว
ขอบพระทัย ต่อไปฉันจะได้ผัวบ่มีผู้ใดมากีดกันความรักของฉัน เพราะว่ากูร่างแตกสาวพี่ขูลูกคือว่ามาหาแน่มือนี่สาธุแม่ล้มจ่าล้มให้เจ้าไปสาวาบอกพี่ขูลูว่าวัวข้องคดีหาทุกวันบ่มีเว้นในแม่สาธุ
โอ้
ในตอนนั้น ท้าวโคลูออกจากบ้าน สิบสามวันจังมาหอดพี่น้องเอ๋ย มากะขี่บ่เป็น เกวียนกะขี่บ่ได้ ขูลู่เท้าอย่างเอา นั่งสนมตามผู้เดียวในตอนนี้
เอกเป็นอย่างเมืองฮะคือวังเวงแท้ กบกินแต่เว้นมานั่งสนม
เอากับไผ่
โอ้ยเมียหมอเมีย
ไม่อย่างเขาจูงอย่างว่าน้องมาดิ อุ้ยตายแล้ว นางสนมออกไปเบิ่งดูดูมันผู้ใดมาเมืองเฮา
บอกกับผู้ใดอยู่
นางสนมเตงเธอเหรอละ
เอาคอยตี
ไปเบิ่งให้อ้วนให้ผู้ใดมาบ้าน
เอาคอยได้เล่นเป็นสนมตี
อ่า
โอ้ย
เละๆอ้วนยืนมามันว่าจะล่ม
เอามันเจ้าเป็นไผก่อน
เอาคุณลูกครับ
ครูลูก
เออ
ไอ้นี่ก็เป็นตาตายแท้ อันจะกูก็คือพ่ออยู่อยู่ อันเป็นไผก่อนนี่
พยาบาลค่ะพยาบาลสิคิดว่าฉันเป็นแม็กซี่สติ
โอ้พยาบาลอันนี้ไม่หยังสั่น
ปุกน้ำเกลือ
ฮะ
ปุกน้ำเกลือ
เอามันไว้อีหยังเป็นเครือ
โอ้ ยช่วยสุรินทร์ปุกน้ำเกลือ
เอาปุกน้ำเกลือ
บะบวงหน้าเบื้องล่างไม่ทางต้าเลย
ปาดปุกน้ำเกลือขนาดนี้ ท่านกูอยู่บ้านสำราญกูสิบ่ไปหาหมอเลย
ไปเลยยาย
กูรู้
อ๋อ
ว่าว่าป่วยคักคัก
พี่ครูลุยหลีบอ
ครับ
พี่ครูลุยเหลือเหลือ
Yes sir
โอ้ my god คุณรู้จ๋าหกสิบปีตั้งเห็นหน้าบัดพี่กลับขึ้นมาตนเจ้าคือเป็นตัง สั่งมาเป็นเยี่ยงนี้นางอัวพิศวง
เว่าจังใดดอก
เป็นอย่างคะ
อัวนางเอ้ย ไอ้กูรู้ซึมเศร้าเพราะเบาหวานมันแดก
นั่น ไม่ควบกูขึ้นอีหลีปัดกูซื้อหาเก้ามันคือบ่คิวจังสี
เราเป็นเบาหวาน
ไอ้เป็นเบาหวาน พ้องความดันแทรกซ้อนตัวไอ้จังจอยส้มดอกอัวเอ้ย
คุณรู้จ๋า
ว่าเหรอตัว
เหตุมันเป็นอย่างนี้อีกว่าพ่อหามืออ้วคิดว่าพี่คงตาย เฝ้าหนีลงเงี้ยนสาอ้วยันตายทะเงี้ยนอ้ว สมคนเถ่าเหม็นข้าวอ้วขี้เดือด สมผู้บ่าวสมหน่อยแม่นกุยตึมก็ว่าหอมได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวกูรู้ จ้า
ไปได้น้ำมูบ่ โอ้ยจะมันบอกกันโดนมันก็บอกไปบอกอยู่เฮียนผู้ใหญ่บ้านพุ่นน่ะ
เพิ่นคอยผู้เดียว เพิ่นว่าเพิ่นซึมเราว่าซะ
ไม่เต่าหามาทุบจุ่มไข่เงินใบไข่
โอ้ยเนาะตั้งมาย่านข่อยอายคนแถบบัดนี้
หนีขึ้นไปหนีขึ้นไป
เดี๋ยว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 อีอัว
อัว
ระว่างเรื่องเรื่องนี้ครูลูกกับนางอัวต้องอยู่น้ำกันหักกันแพงกันจังไดมึงจังสีไรเขาออกจากเฮือนบาทนี่
เออเพียนอยู่
อุ้ยกระเบื้องในพ่อป่าดีไปสิมาผูกข้อตายน้ำอยู่หัน
อัว
โอ้คอยโลกให้เป็นผัวเจ้าโลด
เบ้าอยู่นี่
โอ้ยคันคัน
หนูบ่หักอายแล้วดี
ว่าสิคันสิคายเฝ้าหนี
เอาดอก
คุณหมอครับ
โอ้ย
เตียงเอ้ยเตียงเอาอายนะเตียง
โอ้ย อันนี้หานี่จังไรจังยางหอดใสเป็นแบบนี้
จะมาใคร เอามันหนีเนี่ยนะ
เอาอายนะเตียงเอ
เอาจะมาเศร้ากู้
ย
โอ้
โอ้คนหมอยางประท่านคนป่วยกูมาเงือแถะ
โอ้ย
ยาย
จ้า
กูล่างกันเป็นกระเทยกูลูกกันเป็นเบาหวานว่าบ่อยู่ว่าบ่อยู่ว่าจะผูกคอตาย
ว่าจะผูกคอตาย
อ่า
เอาง่วงผู้ใดหลุดอีกแล้วเดี๋ยวนี้
เสียงอ้ว
อยากเห็นฉากนี้ฉากผูกคอตายแล้วก็จะต้องมีโศกพร้อม
โศกว่ายาย
อยากเห็นสุดยอด
ข้าท่านว่ายืมไหมครับแน่ผูกคอตายแน่
อะไรมึงคือบ่เตรียมมาบาดนี่
เอากูสิจะว่ากูสิตายฉากนี้ตี ปกติว่าผูกคอตายตอนสิแกล้งครูรู้เป็นแบบนี้ผูกมันฉากนี่แหละ
โอ้ยอาจารย์เล่นกับว่าปรึกษากูว่าสิเล่นเรื่องใดจะกูหูจักเตรียมมา
เร็วๆตะคิวกินขายืนบ่มัน
เอานี่
แต่มันไห้บ่มวน ไม่ข้ามบ่ แต่ไม่สาย
แล้วมึงเสียไปแม่มึงยังไฟสายบาทนี่
ป้าโทษป้าโหกระดอย่านงูขบ
ปอบมึงเอ้ยพองผูกข้อตายพองยานงูขบ
ฉันละต้นจวงจันยุทธไถละป้าจวง
อยู่ใส่อ่ะ
หาไผ่นะต้นใดเป็นตะผูก
อยู่ใส่อ่ะ
มาแล้ว
โอ้ย มันต้นอีหยังก่อนนี่
ต้น
เนี่ยต้นจวงจันทร์นะครับ
ต้นจวงจันทร์
แมน
มันคือจังไม่ขั้นหลาวกูแท้บาทนี่
เขาสมมติ
อ๋อสมมุติ
ใครว่าหมอลำ
เอาเดี๋ยวเบื้องหน้ามันคือบอกโพดแท้
ปักเสียงบักเขาขี้ฮะละ แต่โศกแล้วนะ
จ้า
เด็กพ่อดาวไก่น้อยตอนแม่เมื่อนอนจันจะตอนตกลาบลงทิวมัน เล่ไหลกองเวลาไก่หูฟ้าทุ่มลาวเห็นหูปองซา น้ำหมอกแก้มน้ำข้างวัวเคียมที่ยำตุนลีลาเดินดังนั่งสวรรค์ฟ้า มาถึงต้นจวงจันแล้วกะนัง ก้มกะวายปะนมนิ้วกายวัวโอ้ย ยายหนีมายาย
นี่ยัง
โคุย <laughs> โอ้ ต้นจวงมีข่อย คอยว่าผูกคอตายดอก
อีปอบมึงผัวกูเด่นนี่
แม่นตี โอ้ขอว่าผูกคอตายดอก คอยจะกินหมักจวง คอยจะกินหมักจวงจันโลน อุ้ย แก้วแม่นี่เอ้ยขันแพงแม่
โอ้ ย ก็ยังว่าผัวกูเกรงใจกันนะเด้อ้
โอ ยไก่ชิ้นนั่นเน่เล่นเต้นเล่นเต้นเลย
ยังอีก
โอ้ยสะอ่อนมากจวงจัน สาธุทอนในโผยปาดปางทุกข์ว่าจากล่าสังขารจากเมืองเมืองฟ้านขวายสาขาจนดวงจันทร์สมเพศลางอาเข้าเอาว่าไปอยู่น้ำแน่ทอน ผีหงไห้ซุ่มตายสิงอยู่ให้เจ้าของอาเข้าเอาว่าไปอยู่น้ำ พระตวาสนั้นดวงจันทร์กองลงมา ว่ากับว่ามือจับกองดึงเอาไว้
แล้วพ่อตายบ่อายเว้า แนวหลงมักเมียเขา มันอุกเอา
มึงสีเศร้าวะ
ในใจ
มึงสีเศร้าวะ ฮะ หนีนะ
ไม่ยังอีกแล้วปะเนี่ย
โอ้ยนอนางความมาคนรุนมา
ยังอีก มึงอยากอุกพ่อตายอยากอายว่ากูนี่อุกใจก็มึงพ่อตายแล้วนี่
แม่นพูดอะไรเลยยาย
เขามาสมัครงานใหม่
บุ๋ย <laughs> ลูกต้องพญาเบียตี มันมามันแห้งใส่อีกเพราะสามงานบอมันสิเมานอนอยู่ใต้ตาราง เขาฮอดแต่แล้ว พ่อตะวันทำนั้นจวงจันไว้ล่วงมาว่ากับว่ามือจับจองดึงเอาไว้ ไม่ข้ามคลองข้อโตแล้วก็ผูกเอินซ้ำๆน้ำสิได้จาก ไว้ ปักปอบมึงเอ
แม่นหยังอีก้
ยหลุดทกตึงกับพ่อปันชีดเป็ดไปเข็งเอาโลด
เอาสูบ่ซ้อมกันมาบ่หรือจังใด ฮะ
ไม่ประทันถึงน้ำชีดน้ำดึงเด้อกูประทันในใจก่อนอยู่
อัน บ่มีสมองเอ้ยมึงคือบ่จำแน่ว่าดึงตอนใด มีหัวเวียคัดหูซื่อๆมึงนี่
ให้เขายายก่อนไปว่าบอกว่าพ่อตะวันเท่านั้นจวงจันก็เลยดีดมึงสิโทกขึ้นแห้งเลยพ่อกูขาดมึงก็โทกโลดจำไว้นะ โอ้บักฮาโคยหาย เอิญซ้ำๆน้ำจะได้จากกันมันปกหนากลัว คู่ลูกเอ้ยว่าตายก่อนเฉียวปีกับแค้นได้หลาย พี่ตายรุ่นหายกองกับข้องเฮาจังไปมาหย่อเฮาจังไปมาย่องถึงป่าย้อนใจกัน พระตะวาสนั้นจวงจันก็เลยดีด พระตะวาจันนั่นจวงจันก็เลยดีด จวงจันจวงจันก็เลยดีด บ่ได้กินกูดวก <laughs> ว่าเลยใจขาดจ้อยแขนหอยอยู่งาจวงจนจบเรื่อง
เอาสวดสวดให้นางวัวแน่
ขอบคุณค่ะ มาปฏิบัติต้นปวงมันจบแล้วบักฮามึง
จื้อเอา เออเพราะแต่ว่าเท่านั้นตนช่วงจันทร์ก็เลยดีด
มันจบแล้ว ไว้คุณจะดีจังก็แล้วก็เนี่ยภาพนี้แล้วก็ได้
เออเพราะแต่ว่าเท่านั้นตนจวงจันทร์ก็เลยดีด
อะไรถีบ มาตั้งแต่กันว่าจบแล้ว
เจ้าจันทร์คนดี
ผ่านพ้นกันไปครับสำหรับ